รู้รักภาษาไทย
ตอน รุ่นเยาว์-ย่อมเยา
ชโยชโย ก้อยมาดูอะไรนี่มาดีใจกับพี่หน่อยสิพี่ได้รับรางวัลนักกีฬารุ่นเยาว์
ดีใจด้วยนะ พี่เก่งไปวิ่งแข่งแล้วชนะมาเหรอ
ก็ใช่นะสิ
ที่เป็นนักกีฬารุ่นเยาว์เนี่ย ต้องมีอายุเท่าพี่เก่งหรือเปล่า อย่างก้อยเนี่ย เป็นนักกีฬารุ่นเยาว์ได้ไหม
ได้จ้าเพราะคำว่าเยาว์ที่เขียนสระเอ ยอยักษ์สระอาวอแหวนการันหมายถึงอ่อนวัยเด็กๆอย่างพวกเราเนี่ยเป็นวัยเยาว์ทั้งนั้น
วันก่อนคุณแม่พาก้อยไปซื้อรองเท้า เห็นเขาเขียนป้ายว่า ราคาย่อมเยา ก็แปลว่าเขาขายให้แต่เด็กๆเท่านั้นใช่ไหม อย่างคุณแม่ก็ซื้อไม่ได้ละสิ
นั่นน่ะเขาเขียนผิดนะที่ถูกต้องเขียนว่าราคาย่อมเยา เยาคำนี้เขียนไม่มีวอแหวนการันแปลว่าน้อยหรือเบาราคาย่อมเยาก็คือราคาถูกไงเล่า
เยาว์มีวอแหวนการันต์ หมายถึงอ่อนวัย เช่น รุ่นเยาว์ วัยเยาว์ ส่วนเยาว์ไม่มีวอแหวนการันต์ หมายถึง น้อย หรือเบา เช่น ราคาเยาว์ หรือราคาย่อมเยา
แล้วพบกันใหม่นะครับ รู้รักภาษาไทย